ดีครับดีเจหนุ่ม วี ไอ พี พัทครับวันนี้จะมาพูดคุยกับลูกค้าท่านหนึ่งครับที่ทานกาแฟขอโทษครับทาน วี ไอ พี พัทแล้วเห็นผลนะครับแหมจะพูดไปถึงเรื่องกาแฟกาแฟ <laughs> นะฮะ
ฉันก็พก วี ไอ พี อยู่ฉันยังกาแฟกาแฟตรงไหนเนี่ย
นะครับก็ก็นะก็วันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อจริงนามสกุลครับ
ชื่อนิพาพรค่ะ เนตรวงศ์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
หนูค่ะ
ชื่อหนูนะครับพี่หนู
จ้ะ
หนูหนูหรือหมูพี่ <laughs> แซวเล่นแซวพี่หนูนะครับอ่าพี่หนูพูดคุยกันหน่อยก่อนหน้านี้
จ้ะ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะเลย
ใช่
มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ปวดท้องเมนผมร่วงพาหะทาลัสซีเมีย
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย ไอไอเราเป็นเมนใช่ไหม
ครับผม
เราเป็นเมนมา เราก็ต้องมีไอไข้แถมมาด้วย
ใครใครจะดูหรือเปล่า
อ้าวเออถ้าเราดูมันจะแถมกันมาทุกทีทุกที หลังจากที่เรากินตัวนี้ไปสามกล่อง เฮ้ยเราไม่รู้สึกว่ะ
ลืมเลยเหรอ
เราเป็นเมนเราเหมือน
ขอขนลุกนะครับขนลุกนะครับ
เราเราเหมือนมันไม่เป็นอ่ะ
อ่าเหมือนมันหายไปลืมเลยป่ะ
เออ มันมันไม่เป็นเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะจากที่เราเคยโอ้โห
ครับ
เราเป็นเมนตั้งแต่อายุสิบสามปีจนเราเราเกือบจะสี่สิบแล้วเนี่ยเราก็เป็นของเรามาทุกงวดทุกงวดอยู่นั่นแหละ
ครับ ก็ก็คือมันมันเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยปวดทรมานไหมเป็นไงอาการที่ปวด
แล้ว ใช่ใช่ใช่โอ้โห โอ้โหทรมานสิคะทรมานสิคะ
มันมันเป็นยังไง ไม่มีมดลูกด้วยไม่รู้ถามหน่อยเป็นเป็นทายทานให้กับคนที่ปวด
อื้อหือ ก็ว่าไงอ่ะมันปวดแบบมันแบบมันปวดท้องมันก็จะหน่วงใส่เอวใส่ไอ้พวกเนี้ย
ครับ โอ้ร้าวเลยปวดร้าว
เออมันจะปวดเหมือน ก็มันลูกมันจะบีบอ่ะ
ครับมันหนักหน่วง
อ่ามันก็มันจะเจ็บใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วเป็นมาตั้งแต่อายุสิบสาม
อืม
ปัจจุบันเท่าไหร่ครับอายุ
ปัจจุบันสามสิบสี่
สามสิบสี่เป็นมาหลายสิบปี
จ้ะ โอ้โห
เป็นมาเยอะเลยทรมานมาตลอด
ใช่ใช่ อืม
แล้วไม่ไม่คิดที่จะรักษาหรือว่าหาแล้ว
ก็หามาทุกอย่างนะ
กินยามาหลายยี่ห้อแล้ว
เขาก็โฆษณามาทุกอย่างเราก็กินทุกอย่างเหมือนกัน
ก็ก็อ่าก็ลองทุกอย่างเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เห็นผล
อ่า
กินไปกี่กล่องที่บอกว่าเห็นผลเนี่ยครับ วี ไอ พี พัทเนี่ย
ก็ กินไปสามกล่อง
ครับ สามกล่อง
สามกล่องรู้เรื่องเลย
โอ้เยี่ยม
อืม
พอใจไหมครับ
ก็พอใจนะก็ถือว่าราคาขนาดนี้เราก็
นะ
ซื้อได้ไม่ยากอ่ะ
นะมันคุ้มค่าเนาะ
<laughs> จ้ะ มันคุ้มค่า
แล้วโรคที่สองล่ะ
ไอ้โรคที่สองเนี่ยนะ
อะไรนะพารัสพารัสพรีเมียอะไรนะ
อาพาหะทาลัสซีเมีย
อ่าครับผมมันเป็นยังไงโรคนี้
มันมันโลหิตจางอ่ะ
อ๋อโลหิตจางครับมันมีผลกับร่างกายเรายังไง
อ่า เราจะ เราจะทำงานเนี่ยเราจะหน้ามืดบ่อยบ่อยมาก
อ๋อเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าไงเลือดไม่ทัน
มันมันเหมือนเลือดเรามันไม่ดีอ่ะมันมันแค่
เลือดเลือดหมุนเวียนไม่ได้ไม่ดีเลือดมันจาง
เลือดมันจางอ่า
หมอบอกว่าเรายังไง
ก็มัน
ต้องกินยาเยอะไหมครับกินยาหมอไหม
ก็กินก็กินมันเคยเคยหายไปทีแล้ว ทีนี้พอเราท้องเราทำงานเราอะไรมันก็กลับมาอีกใช่ไหม
ครับ
ก็กินตัวนี้ไปก็รู้สึกว่ามันไม่มีละไอ้ตรงนั้นอะ
เออ
ไอ้ที่ว่าเรา
ลืมอีกเหมือนกัน
เออเราหน้ามืดเราเวียนหัวเรา
เข้าไปได้เลย
อ๋อมันหายไปเลยมันหายไปเลย
อะไรอะเออ
เปิดเปิดแอร์มันก็หายแล้วเบิร์ต
แล้วเราทำงานกลางคืนเราตัดยางเนาะกลางวันเราก็ไม่ค่อยได้นอนแล้ว
เปิดแอร์ไล่
ครับ
กลางคืน
ความเย็นมันก็ออกแล้ว
ไอ้ที่เราเคยเป็นอะมันไม่มีละ
เพราะปิดไว้วันหนึ่งอ่ะ
เยี่ยมนี่เยี่ยมนี่
อืมใช่
หนึ่งไอ้สามกล่องนี่มาแล้วสองโรคนะอีกโรคหนึ่งครับที่เป็นอยู่
เดี๋ยวเวลาเปิดเย็นมันก็ไม่อยู่แล้ว
ผมร่วง
อ๋อผมร่วงผมร่วงเป็นไงครับ
ผมร่วงเมื่อก่อนเนี่ยอย่าเลยไม่ต้องดึง
คือจับโดนหล่นลงมาเลย
ใช่ไม่ต้องดึงอันนี้ไม่มีดึงดึงยังไงก็ไม่มี
สุดยอด
อ่าสุดยอดมาก
โอ้เยี่ยมทีเดียวเลยนะครับ
อืม
นะฮะก็วันนี้ ถ้าเกิดว่าให้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนให้เท่าไหร่ครับกับ วี ไอ พี พัท
ให้ ให้ร้อยกับอีกหนึ่งคะแนนแล้วกัน
โอ้ ให้เต็มที่ให้เกินเลยนะครับ
ให้เกินเลยใช่
นะฮะถามคำสุดท้ายครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งอ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องแพงไหมครับกับสิ่งที่เราได้รับกลับมา
โอ้เราเราทรมานมาทั้งชีวิตแค่นี้ไม่แพงอะ ใช่ไหม
<laughs> แลกแลกกับทั้งชีวิตเราที่เราทรมานมา
ใช่ เราทรมานมาตั้งนานแล้วแค่เนี้ย
อยากจะแนะนำเพื่อนๆไหมครับ
เนาะ ก็ ถ้าใครเป็นก็ลองดูนะมันไม่แพงอะ ใคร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 ๆก็น่าจะซื้อได้ราคาแค่นี้แล้วของมันดี
ครับ เนาะ ครับ
ค่ะ
นะฮะก็วันนี้อ่ายืนยันนิดนึงนะครับชื่อนามสกุลครับ
นิพาพรเนตรวงศ์ค่ะ
อยู่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
หมู่บ้านดอยสมบูรณ์
ดอนดอยโสดอยสมบูรณ์อำเภอ
ดอยสมบูรณ์ อำเภอสอยดาวค่ะ
จังหวัด เผื่อมีใครอยากจะสอบถามเป็นโรคเดียวกับเรา
จันทบุรีค่ะ
บอกเบอร์โทรได้ไหมครับ ศูนย์
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เก้าสามแปด หกศูนย์หนึ่งสามค่ะ
อีกครั้ง
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสามแปดหกศูนย์หนึ่งสาม
วันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี ไอ พี พัทนี่ครับวันนี้ขอขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ